สี่พยานสำคัญให้ปากคำ ดี เอส ไอ ให้การเป็นประโยชน์ไม่ฟันธงรื้อคดีแตงโมก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าคุณอัจฉริยะเองนะครับก็พยายามที่จะรื้อคดีของแตงโมล่าสุดนะครับก็มีการไปให้นะครับเอาพยานนะครับทั้งหมดสี่คนเนี่ยพยานสี่คนสำคัญเนี่ยนะครับไปให้ปากคำกับ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเป็นการให้ปากคำที่มีประโยชน์มากๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็มีคุณอัจฉริยะนะครับมี ผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส นะครับคุณหมอธวัชชัยนะครับทั้งหมดเนี่ยเข้าไปให้การกับ ดี เอส ไอ นะสี่พยานสำคัญให้ปากคำ ดี เอส ไอ หลายคนให้การเป็นประโยชน์หมอนำข้อมูลบาดแผลที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนมาให้แต่ต้องใช้เวลาตอบไม่ได้ว่าจะรื้อคดีแตงโมหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าแปด ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม